ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SABPARODKUNG Podcast ค่ะ ญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มันมีความผสมผสานกันของสิ่งที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกันอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ครับผม อย่างที่เราเห็นภาพกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพแบบพนิกายเซนขี่มอไซค์ฮอนด้าหรือว่าตึกสูงๆที่อยู่ติดกับศาลเจ้าชินโตเก่าแก่
อืม หรือแม้แต่ในสังคมที่ดูไฮเทคมากๆ ก็ยังมีความเชื่อเรื่องโชคลางอยู่เลย
นั่นน่ะสิคะ มันเป็นความขัดแย้งที่ลงตัวอย่างบอกไม่ถูกจริงๆ และจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ ทั้งบทความข้อเขียนต่างๆ ก็เห็นเลยว่ามีคนสนใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อจิตวิญญาณ
ครับ เรื่องพวกวิถีปฏิบัติในชีวิตประจำวันนี่ คนก็อยากรู้กันเยอะนะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาลองสำรวจภูมิทัศน์ความเชื่ออันซับซ้อนของญี่ปุ่นกันค่ะ
ครับผม ตั้งแต่ชินโต พุทธศาสนา ไปจนถึงความเชื่อพื้นบ้านอื่น ๆ ที่มันยังอยู่ในสังคมเขา
ค่ะ โดยเราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลต่างๆ ที่เรามีกันอยู่ เอาละค่ะ เรามาเริ่มคลี่คลายเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มจากภาพใหญ่ๆก่อนเลยเรื่องศาสนา
ครับ ศาสนาหลักๆ ในญี่ปุ่นก็มีชินโตกับพุทธศาสนานี่แหละครับ ที่อยู่คู่กันมานาน
ค่ะ ถ้าพูดถึงชินโตนี่ก็เหมือนเป็นจิตวิญญาณดั้งเดิมของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แก่นหลักๆ ก็คือความเชื่อเรื่องคามิ
คามิ
ครับ คามิไม่ใช่พระเจ้าแบบมีตัวตนเหมือนตะวันตกนะครับ แต่เป็นเหมือนพลังงานศักดิ์สิทธิ์ หรือดวงวิญญาณที่เชื่อว่าอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ แบบในธรรมชาติหรือปรากฏการณ์ต่างๆ
ครับผม แม้กระทั่งในบรรพบุรุษก็เชื่อว่ามีคามิสถิตอยู่ ชินโตจะเน้นเรื่องความบริสุทธิ์ ความกลมกลืนกับธรรมชาติ แล้วก็พิธีกรรมต่าง
อย่างการไปศาลเจ้าที่มีเสาโทริอิแดงๆนั่นเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ เสาโทริอินั่นเหมือนเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเทพเจ้า แล้วก็มีการชำระล้างก่อนเข้าศาลเจ้า
อืม แล้วก็เรื่องการสร้างศาลเจ้าอิเซะใหม่ทุก 20 ปี อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ อันนั้นก็เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ไว้ตามความเชื่อเขาแหละครับ ประเด็นคือชินโตเนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องทางจิตวิญญาณของคนในชีวิตปัจจุบันได้ดีมาก
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือมันเชื่อมโยงคนเข้ากับธรรมชาติ ชุมชน แล้วก็ฤดูกาลต่างๆ ผ่านพวกเทศกาลหรือที่เรียกว่ามัตสึรินะครับ
อ๋อ มาซุริ พวกงานวัด งานแห่ต่างๆ
ครับผม อย่างเทศกาลกีออนที่เกียวโต ที่ขบวนแห่เกี้ยวใหญ่มากๆ อันนั้นไม่ใช่แค่ฉลองนะ แต่มันคือการแสดงพลังของชุมชน การขอบคุณเทพเจ้า
หรืออย่างเทศกาลเทนจินที่โอซาก้าที่มีคนแต่งตัวย้อนยุคเยอะ
ใช่ครับ อันนั้นแห่เทพแห่งการเรียนรู้ คือเทศกาลพวกนี้มันยืนยันความผูกพันระหว่างคน เทพ แล้วก็ชุมชน
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอมีพุทธศาสนาเข้ามาทีหลัง ช่วงศตวรรษที่ 6
ครับ
เข้ามาผ่านทางจีนกับเกาหลี
ก็เหมือนมาเติมเต็มในส่วนที่ชินโตอาจจะไม่ได้เน้นมากนัก อย่างเรื่องชีวิตหลังความตาย
ถูกต้องค่ะ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ความทุกข์ หนทางดับทุกข์ พุทธในญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นมหายาน
แล้วก็มีนิกายดัง ๆ อย่างเซนใช่ไหมครับ ครับ เซนชีจะเน้นเรื่องการฝึกสมาธิ การรู้แจ้งด้วยตัวเอง เคยมีอิทธิพลกับพวกซามูไรด้วย
แล้วก็มีโจโดสุขาวดี
ครับ อันนั้นจะเน้นศรัทธาในพระอมิตาภะเพื่อไปเกิดในแดนสุขาวดี แต่ถ้ามองภาพรวมนะครับสองศาสนานี้ไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันหรือแข่งกันเลยนะ
หรอคะ
ครับ กลับทำงานร่วมกันได้ดีในชีวิตคนญี่ปุ่น คือมันเป็นเรื่องปกติเลย ที่คนจะทำพิธีชินโตในเรื่องมงคล
อย่างเช่นเกิดแต่งงาน
ครับ หรือขอพรเรื่องธุรกิจการสอบ แต่พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับความตาย พิธีศพ หรือเรื่องหลังความตายก็จะหันไปใช้พิธีพุทธ
อ๋อ แปลว่าในบ้านหลังหนึ่งอาจจะมีหิ้งบูชาทั้งสองแบบเลย
เป็นไปได้มากครับ หลายบ้านก็เป็นแบบนั้น มันสะท้อนว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้ยึดติดกับหลักคำสอนเป๊ะๆว่าฉันเป็นพุทธหรือฉันเป็นชินโตเท่านั้น
แต่เน้นที่การปฏิบัติพิธีกรรมประเพณีมากกว่า
ใช่ครับ มองเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไปแล้ว
แล้วความเชื่อพวกเนี้ยมันแสดงออกมาในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ นอกจากเรื่องศาสนาใหญ่ ๆ แล้ว พวกความเชื่อเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็น่าจะมีเยอะเหมือนกัน
มีเยอะเลยครับ แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันจริง ๆ อย่างเรื่องตัวเลขนี้ก็มี
ตัวเลข แบบเลขนำโชค เลขไม่ดี
ครับ เลข 4 เสียงอ่านว่าชิ มันไปพ้องกับคำว่าตาย ส่วนเลข 9 เสียงคุ พ้องกับความทุกข์ยาก
อ๋อ มีหน้าล่ะ บางทีตามตึกตามโรงพยาบาลเขาถึงไม่มีชั้น 4 หรือชั้น 9
ครับผม ส่วนเลข 7 นี่ถือเป็นเลขโชคดี อาจจะเกี่ยวกับเทพเจ้าโชคลาภ7องค์หรืออะไรทำนองนั้น
น่าสนใจค่ะ แล้วเรื่องเครื่องรางล่ะคะ ที่เห็นคนญี่ปุ่นพกกันเยอะๆ โอมาโมริ ถุงเล็กๆ น่ารักน่ารัก
ครับ โอมาโมริ และก็มีโอฟุดะที่เป็นแผ่นไม้หรือกระดาษใหญ่กว่าหน่อย
ของพวกนี้มันมีความหมายมากกว่าแค่ของที่ระลึกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ โอมาโมริข้างในจะมีคำอวยพร หรือชื่อเทพที่ผ่านพิธีปลุกเสก แล้วมันเหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ช่วยรับมือกับความไม่แน่นอนในชีวิต
ให้ความรู้สึกปลอดภัยพกติดตัวกัน
ใช่ครับ ขอพรเรื่องเดินทางปลอดภัย เรื่องเรียน ความรักสุขภาพได้หมด ส่วนโอฟุดะก็นำไปบูชาที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล
ตามวัดศาลเจ้าต่างๆ ก็จะมีเครื่องรางเฉพาะทางด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อย่างที่ศาลเจ้าฟุชิมิอินารีก็ดังเรื่องขอพรธุรกิจ วัดอาซากุสะก็ขอพรทั่วไป หรือตุ๊กตาดารุมะที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ความมุ่งมั่น
ที่ต้องเขียนตาข้างเดียว แล้วพอสมหวังค่อยเขียนอีกข้าง
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มันคือการเอาความเชื่อมาปรับใช้ในชีวิตจริง ๆ จัง ๆ เลย
ทีนี้มาถึงเรื่องเทศกาลสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับช่วงวัยบ้างค่ะ อย่างชิจิโกซัง เทศกาล 753 อันนี้คืออะไรคะ
ชิจิโกซังจัดประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายนครับ เป็นวันที่พ่อแม่จะพาลูกๆที่อายุ 3 ขวบ
3 ขวบนี่ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยไหมคะ
ครับ 3 ขวบนี่ทั้งคู่ แล้วก็ 5 ขวบเฉพาะเด็กผู้ชาย และ 7 ขวบเฉพาะเด็กผู้หญิงไปที่ศาลเจ้า
อ๋อ เพื่อไปขอบคุณเทพเจ้าที่คุ้มครองมา
ครับ แล้วก็ขอพรให้อนาคตสดใส แม้ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้เคร่งเรื่องชุดกิโมโน ชุดฮากามะแบบเป๊ะๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แต่หัวใจสำคัญก็คือการพาเด็กไปรับพร เชื่อมโยงกับประเพณี
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจคือชิจิโกซังเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านสถานะ หรือ Rites of Passage ที่ชัดเจน
เปลี่ยนผ่านสถานะ
ครับ เหมือนเป็นการประกาศให้ชุมชนกับเทพเจ้ารับรู้ว่า เด็กคนนี้ได้ก้าวผ่านช่วงวัยที่เปราะบางตามความเชื่อโบราณมาแล้วนะ โตขึ้นอีกขั้นแล้ว
แล้วก็ปลูกฝังความผูกพันกับศาลเจ้า กับประเพณีตั้งแต่เด็ก
ถูกต้องครับ เป็นการรักษาความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม
ๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเทศกาลสำหรับเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายโดยเฉพาะด้วย อย่างเทศกาลตุ๊กตา กับเทศกาลเด็กชาย
มีครับ วันที่ 3 มีนาคมคือฮินะมัตสึริ เทศกาลเด็กผู้หญิง ที่บ้านไหนมีลูกสาว ก็จะเอาชุดตุ๊กตาจักรพรรดิข้าราชบริพารมาตั้งโชว์บนชั้นที่เรียกว่าฮินะดัน
สวยงามมากเลยนะคะ ชุดตุ๊กตาพวกนั้น
ครับ ก็เป็นความปรารถนาให้ลูกสาวเติบโตมีความสุข ได้แต่งงานดีๆ ส่วนวันที่ 5 พฤษภาคม คือทังโกโนะเซกุ
ซึ่งตอนนี้คือวันเด็กแห่งชาติของเขา
ใช่ครับ สัญลักษณ์เด่นๆ ก็คือธงปลาคาร์ฟโคอิโนโบริ ที่แขวนไว้นอกบ้าน มันเหมือนปลาที่ว่ายทวนน้ำ สื่อถึงความแข็งแรง ความพยายาม
อ๋อ แล้วก็มีการประดับตุ๊กตานักรบชุดเกราะ
ครับ สื่อถึงความกล้าหาญ เทศกาลพวกนี้ถึงจะดูน่ารัก แต่มันก็แฝงการปลูกฝังค่านิยมบางอย่างนะ เปลี่ยนไปบ้าง
เข้าใจค่ะ แล้วเทศกาลที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษอย่างโอบงล่ะคะ อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหม
โอบงนี่สำคัญมากครับ จัดช่วงกลางๆเดือนสิงหาคม เป็นช่วงที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะกลับมาเยี่ยมบ้าน
คล้ายๆสารจีนสารไทยบ้านเราไหมคะ
คล้ายๆครับ แต่บรรยากาศอาจจะต่างไป คนจะเดินทางกลับบ้านเกิดกันเยอะมาก เมืองใหญ่ ๆ จะเงียบไปเลย
ทำอะไรกันบ้างคะช่วงโอบง
ก็ไปทำความสะอาดหลุมศพ จัดของเซ่นไหว้ที่บ้าน จุดโคมไฟนำทาง แล้วก็มีการเต้นรำบงโอโดริ
อ๋อ ที่เต้นรำเป็นวงกลมกันในงานวัด
ใช่ครับ เป็นการรวมตัวของชุมชนที่อบอุ่น แสดงความกตัญญู ความผูกพันในครอบครัว
ความใส่ใจในรายละเอียดที่เราเห็นในพิธีกรรมเทศกาลต่างๆ นี่ มันก็สะท้อนอยู่ในงานฝีมือของญี่ปุ่นด้วยนะคะ อย่างเครื่องปั้นดินเผานี่ชัดเลย
ถูกต้องครับ เครื่องปั้นดินเผาญี่ปุ่นนี่หลากหลายและเก่าแก่มาก มันเชื่อมกับวิถีชีวิตจริง
มีตั้งแต่แบบเรียบๆไปจนถึงหรูหราเลย
ๆ ครับ มีตั้งแต่แบบเรียบง่ายไม่สมบูรณ์แบบ อย่างเครื่องปั้นบีเซนที่ไม่เคลือบ เน้นความงามตามธรรมชาติจากการเผา ซึ่งสะท้อนแนวคิดแบบเซน
ที่ปรมาจารย์ชาเซนโนริกิวชอบ
ใช่ครับ ไปจนถึงเครื่องปั้นพอร์เซเลนอย่างอิมาริ หรืออาริตะ ที่สีสันลวดลายสวยงามมาก เคยดังไปถึงยุโรปเลยนะ
พวกนี้ไม่ใช่แค่ถ้วยชาม แต่เป็นศิลปะบนโต๊ะอาหาร
ครับผม แล้วมันก็จำเป็นสำหรับการจัดสำรับอาหารญี่ปุ่นแบบอิจิจูซันไซคือซุปหนึ่งอย่างกับข้าวสามอย่าง ที่เขาจะใช้ถ้วยชามหลายๆ แบบ เพื่อให้ดูสวยงาม แล้วก็ขับรสชาติอาหารด้วย
ละเอียดจริง ๆ ค่ะ นอกจากเครื่องปั้นดินเผาแล้ว โอริกามิ การพับกระดาษก็น่าสนใจนะคะ เรียบง่ายแต่มีความหมาย
โอริกามิเป็นมากกว่าแค่พับกระดาษเล่นนะครับ อย่างนกเรียนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ อายุยืนยาว
จากเรื่องซาดาโกะใช่ไหมคะ
ครับ แต่จริงๆ การพับรูปอื่นๆ ก็เกี่ยวกับความเชื่อในศาลเจ้าชินโตะด้วยนะ แล้วก็ยังเป็นการฝึกสมาธิ ฝึกความแม่นยำด้วย
เข้าถึงง่ายแต่มีความหมายลึกซึ้ง
ครับผม
อีกอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือฟุโรชิกิ ผ้าห่อของที่เหมือนจะกลับมาฮิตอีกครั้งในยุคนี้
ฟูโรชิกินี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ ของการผสมผสานประโยชน์ใช้สอย ความงาม แล้วก็ความใส่ใจ
ใช้ผ้าผืนเดียวห่อของได้สารพัดรูปทรง
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่สะดวกนะ แต่มันแสดงถึงความเคารพต่อผู้รับด้วย แล้วก็สะท้อนแนวคิดหมดตะไน
หมดตาใน
คือความรู้สึกเสียดายถ้าจะปล่อยให้ทรัพยากรสูญเปล่านะครับ มันเชื่อมกับเรื่องสิ่งแวดล้อม การลดขยะได้เลย
อ๋อ การใช้ฟุโรชิกิแทนถุงพลาสติก ก็คือการนำภูมิปัญญาเก่ามาใช้กับชีวิตยุคใหม่
ครับผม ทั้งสวยทั้งมีความหมาย
จากเรื่องความเชื่อศิลปะ มาดูเรื่องโครงสร้างสังคมบ้างค่ะ ดูเหมือนว่าแนวคิดเรื่องวะ หรือความสามัคคีในกลุ่มจะเป็นเรื่องใหญ่มากในสังคมญี่ปุ่น
เป็นแกนหลักสำคัญเลยครับ วะหรือความกลมเกลียว ความสามัคคีเนี่ย มันฝังรากลึกมาก
เห็นได้จากที่ไหนบ้างคะ
ตั้งแต่ในโรงเรียนเลยครับ ที่เน้นกิจกรรมกลุ่ม การทำงานร่วมกัน รับผิดชอบร่วมกัน ไปจนถึงในบริษัท
ที่ความสำเร็จเป็นของทีมไม่ใช่ของคนคนเดียว
ใช่ครับ หรือการจัดออฟฟิศแบบเปิดที่หัวหน้าก็นั่งรวมกับลูกน้อง หรืออย่างกรณีโตโยต้าตอนมีปัญหา เขาก็เลือกที่จะรักษาพนักงานไว้ แล้วแก้ปัญหาร่วมกัน ไม่ใช่ปลดคน
สะท้อนการให้ความสำคัญกับกลุ่มจริง ๆ ค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ รากของแนวคิดวะเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากปรัชญาขงจื้อด้วยนะครับ ที่เน้นลำดับชั้น ความรับผิดชอบต่อส่วนรวม
แต่ในปัจจุบันแนวคิดแบบกลุ่มนิยมมาก ๆ แบบนี้กำลังเปลี่ยนไปไหมคะ
กำลังเผชิญความท้าทายและเปลี่ยนไปอย่างช้าๆครับ โดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่เริ่มมองต่างออกไป
ครับผม คนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อย เริ่มตั้งคำถามกับการต้องอุทิศตัวให้บริษัทหรือกลุ่มแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนสมัยก่อน
เขาแสวงหาความเป็นตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับ ต้องการสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวมากขึ้น พฤติกรรมอย่างการปฏิเสธที่จะไปดื่มกับเพื่อนร่วมงานหลังเลิกงานทุกครั้ง หรือการเปลี่ยนงานเพื่อโอกาสที่ดีกว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว
โครงสร้างครอบครัวก็เปลี่ยนไปด้วย
ครับ การแยกบ้าน หย่าร้าง ครองโสดมีมากขึ้น อัตราการเกิดที่ต่ำมากๆ ก็สะท้อนการเปลี่ยนแปลงนี้ส่วนหนึ่ง
เหมือนมีความตึงเครียดระหว่างค่านิยมเก่าเรื่องกลุ่ม กับความต้องการอิสระของปัจเจกที่มากขึ้น
ถูกต้องครับ เป็นอีกตัวอย่างของความขัดแย้งที่มันอยู่คู่กันในสังคมญี่ปุ่นยุคใหม่เลย
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ จากที่เราคุยกันมาวันนี้ ได้เห็นภาพญี่ปุ่นที่ซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม การที่ความเชื่อเก่าๆ ทั้งชินโต พุทธ หรือความเชื่อพื้นบ้าน มันผสมผสานเข้ากับชีวิตสมัยใหม่ได้แบบเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ แล้วพวกพิธีกรรมเทศกาลต่างๆ ก็ยังมีความสำคัญในการเชื่อมโยงคนในชุมชน ส่งต่อวัฒนธรรม
ใช่ครับ แล้วเรายังเห็นว่าเรื่องจิตวิญญาณความเชื่อ มันไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือศาลเจ้าเท่านั้น
แต่มันถูกเอามาปรับใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน ผ่านเครื่องราง ความเชื่อ ศิลปะ หรือแม้แต่แนวคิดเรื่องความสามัคคีในที่ทำงาน
แต่ในขณะเดียวกัน ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้หยุดนิ่งตายตัวนะ มันก็มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาไปตามยุคสมัย
ใช่ค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่า บางทีความสามารถพิเศษของคนญี่ปุ่นในการหลอมรวมสิ่งที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันได้เนี่ย
อย่างชินโตกับพุทธ เทคโนโลยีกับโชคลาง กลุ่มนิยมกับความเป็นปัจเจก
ครับ การที่เขารวมสิ่งเหล่านี้ได้โดยไม่รู้สึกขัดแย้งมากนัก มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้วัฒนธรรมเขามีความยืดหยุ่น ปรับตัวได้ดีท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
น่าคิดนะคะ
หรืออาจจะชวนให้ลองมองย้อนกลับมาที่วัฒนธรรมของเราเองก็ได้ครับว่า ระบบความเชื่อต่างๆ มันแสดงบทบาทชัดเจนในชีวิตประจำวันเหมือนที่เราเห็นในญี่ปุ่นไหม หรือว่ามันแฝงตัวอยู่เงียบๆมากกว่ากัน
เป็นประเด็นที่น่ากลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กันด้วย และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อสนับสนุนช่อง SABPARODKUNG Podcast ของเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ